จากเหตุการณ์ที่ประเทศไทยถูกลอบวางระเบิด แล้วมีผู้คนที่ตายมากมายนะคะ มีความรู้สึกของผู้คนในขณะนี้ บางคนกลัว บางคนโกรธ บางคนแค้น บางคนกำลังสืบค้นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์ไหนก็ตาม ขอให้คุณรู้เท่าทันอารมณ์ ถ้าเห็นอารมณ์แค่มาแล้วไป อย่าเก็บลูกระเบิดไว้ในใจของเรา ถอดสลักระเบิด แล้วมองทุกอย่างตามความเป็นจริง อย่าอยู่กับความแค้นในใจ ถ้าความแค้นสงบได้ เราก็จะสยบเหตุการณ์ข้างนอกได้ และโปรดใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทขาดสติ ชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด เคารพชีวิตของเรา เพื่อเคารพชีวิตของคนที่อยู่ข้างหน้าเราค่ะ ธรรมะสวัสดีนะคะ